พลายประเสริฐครับ พลายประเสริฐครับ ไลฟ์สดให้ชมกันสั้นๆ ของพลายประเสริฐครับ ฝีมือพลายประเสริฐครับ ฝีมือน้าบ่าวแฝดครับ ละลงที่แพแล้วครับ รถกระบะเลยครับ กว่าอะไรไป เอา ซีวิวทิวทัศน์โดยรอบครับ ที่แปลงไม้ครับ บรรยากาศสวยงามครับ นี่ครับ ถือทำเลที่ตั้งของ Changhai สาขาสายญวน หลังโควิดครับ กว่ากดกว่า ละลงเนินๆ ครับ สบายๆ บ่าวแขวดบอก เสื้อไม่ใส่ เอกลักษณ์ของเขาครับ ร้อนพรือก็ไม่ใส่เสื้อครับ เพราะมันจังหวะไม่ตัดจังหวะ ไว้ทำเป็นหมวก อ๋อ นี่แหลมจกเต็มทิ่มเลยตาตัวเองกว่า นั่นแหละ ไม้ข้างหน้าระวังดีนะ มันตีดีด ตีดีดเก่งปานนั้นเลย ไม้ข้างใต้ยังเหลือใช่ไหม ข้างใต้ยังเหลือไหม น้าเจ้าไปเอามาสุดเปือนวันนั้น ฝั่งโน้น ริมโน้นหมดแล้ว ริมกลางเจ้าไปเอามาหกต้นเนี่ยครู ช่วง ถึงเอาเหลือตรงนั้นเอาหมดเลยมั้งบนเนี่ย อ๋อ เหลือข้างใต้ไงนะ กลางวัน ช่วงเช้าละแปลงใกล้ ช่วงเย็นละ พอแดดร่มแล้วละผ่านแปลงเก่า ช่วงแดดร่มแล้วคนละสองสามเที่ยวครับ เนี่ยคือสลับทำกันครับ เผาแล้วครับนู่นครับ แปลงที่ว่าเราโค่นตอนแรกครับนู่นนะ ป้ากับลุงแกมาปล้นไร่แล้วครับ ปล้นสวนแล้วครับ เผาแล้วครับ ช้างให้สาขาสยวนครับทำเลที่ตั้งช่วยไหมครับ นู่นครับ เอ็นวิวหมดครับเอ็นในเมือง เอ็นอ่าวมะขามเอ็น ถึงแหลมพันวาเล่นเห็นหมดเลยครับ <coughs> ขัดไปเกี่ยวไป ไล่ไป รวมไปครับเรื่อยๆง่ายๆตามสไตล์ของ ช้างให้พระวุฒิครับ นี่ก็บายใจจังไปได้กินถึงบ่าวเออบ่าวอะไรปรับอู้เตียแม่เอ้ยข้างหน้าตอนก้อยแล้วอะ กินทั้งวัน ล้ำแต่ในแปลงก็เพื่อล้ำข้างนอกอิ่มทั้งวัน มันป่ากล้วยครับคอยตัดใช่ไหมครับ <coughs> วันนี้เก็บไม้เคี้ยวหัวมกครับ ออกไปแล้วช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็ไม้ยาวครับ รถ ยืนช่างครับไม่ต้องเข้าไกลครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ พี่เบนซ์ครับพี่เบนซ์มาปลาไมโอครับขึ้นมาใหม่ คนละเที่ยว น่าจะปล่อยครับเที่ยวนี้ครับ พอไม้เต็มครับไม้เต็ม ลามาตั้งก็แห้งปลอบเราครับ ไป ไปจ่ายไปเอาไม้แล้วไป ไปไป ไปจ่ายจ่ายโอ้ย ไปไป ไปไป โอเคครับ แล้วก็ยัด เอาไม้สักเที่ยวกันไม่ได้ยุดเลยนี่ต่อรางกิน เอากินเอาอะไรอยู่ข้างๆกินหมด กินเรื่องแพะข้องเลยหรือว่าแพะตาบอดนะมึงเหรอ อาเบา โอเคครับสวัสดีครับ